ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับตามแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์ซึ่งด้านหลังผมนี้นะครับทุกครั้งที่มีการยิงต่อสู้กันระหว่างไทยกัมพูชานะครับก็จะได้ยินเสียงทั้งจรวดและปืนใหญ่อย่างชัดเจนครับแล้วก็ที่สุรินทร์วันนี้นะครับที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกก็มาลงพื้นที่ครับและตั้งข้อสังเกตนะครับว่าแนวรบของกัมพูชาขณะนี้นะครับมุ่งเป้ามาที่ฝ่ายพลเรือนของไทยมากขึ้นครับ วันนี้นะครับพลโทบุญสินพาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่สองแม่ทัพกุ้งนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกเดินทางมาเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบกับกัมพูชาและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์โดยได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พร้อมเปิดเผยว่าทหารที่บาดเจ็บบางรายนะครับจะถูกส่งไปรักษาตัวพักฟื้นที่โรงพยาบาลสุรนารีและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าซึ่งแพทย์จะดูแลอย่างใกล้ชิด โดยแม่ทัพกุ้งก็บอกว่า ทหารหลายนายนะครับบอกว่าอยากจะรีบหายแล้วกลับไปช่วยสู้รบต่อ นอกจากนี้นะครับยังกล่าวถึงสถานการณ์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปรากฏข่าวฝั่งกัมพูชามีความพยายามยิงโจมตีแต่กระสุนพลาดเป้าว่าแม้ไม่ถูกตัวอาคารโดยตรงแต่ก็ถือว่าเป็นการโจมตีพื้นที่ที่ไม่ควรถูกแตะต้องซึ่งฝ่ายไทยได้เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้แล้วเพื่อดำเนินการประท้วงต่อเวทีนานาชาติต่อไป เกี่ยวเนื่องกับโรงพยาบาลที่มีข่าวถูกโจมตีนะครับซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าขณะนั้นนะครับทีมข่าวไปลงพื้นที่นะครับต้องบอกว่าได้ยินเสียงจรวดและปืนใหญ่รัวๆแน่นๆทีเดียวนะครับแบบไม่ขาดระยะเลยแต่แพทย์นะครับก็บอกกับทีมข่าวว่าบุคลากรทุกคนปลอดภัยแล้วก็มีการอพยพคนไข้ออกจากโรงพยาบาลที่ตกเป็นเป้าการโจมตีนะครับไปยังโรงพยาบาลอื่นที่มีความปลอดภัยมากกว่าหมดแล้วขณะเดียวกันวันนี้นะครับนายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็ร่วมสดุดีทหารกล้าในพิธีรับศพพลทหารวายุขวัญเสือสังกัดรสามสิบเอ็ดพันสามรอซึ่งเป็นกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปกป้องอธิปไตยในการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาพิธีจัดขึ้นอย่างสมเกียรติโดยมีพลตรีชัยนครกิจคณะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ร่วมในพิธีด้วยขบวนศพนะครับเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินไปยังอำเภอคลองหลวงปทุมธานีบ้านเกิดของผู้วายชนนะครับเพื่อรอประกอบพิธีพระราชทานเพลิงต่อไป และก็เมื่อช่วงเย็นเมื่อครู่ที่ผ่านมานะครับทีมข่าวก็สังเกตการหมู่บ้านตามแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์พบว่าขณะนี้นะครับส่วนใหญ่หลังจากที่ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้านะครับกลางวันบ่ายตกมาถึงช่วงเย็นนะครับเรียกว่าเสียงจรวดแล้วก็เสียงปืนใหญ่ดังไม่ขาดสายก็เป็นผลให้ขณะนี้บ้านเรือนส่วนใหญ่นะครับปิดแล้วก็มีการอพยพประชาชนไปตามศูนย์พักพิงเกือบหมดแล้วโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเช่นผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุอย่างไรก็ตามบางบางหมู่บ้านนะครับที่ยังพอมีประชาชนอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบ หรือตัวแทนชาวบ้านที่ดูแลทรัพย์สินแต่ก็พูดตรงกันครับว่าเมื่อเทียบกับเมื่อวานวันนี้ได้ยินเสียงปืนใหญ่และจรวดตอบโต้กันมาหนักขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับจนทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งแม้ยังไม่ได้ออกจากหมู่บ้านแต่ก็อาศัยบังเกอร์และหลุมหลบภัยเป็นที่พักอาศัยแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านตามแนวชายแดนแห่งหนึ่งที่เรามาสังเกตการบอกว่าขณะนี้ชาวบ้านนั้นเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหมู่บ้านแต่หากมีจรวดหรือกระสุนปืนใหญ่ตกเข้ามาใกล้ไปมากกว่านี้หรือทันทีที่มีคำสั่งจากฝ่ายปกครองให้อพยพออกจากพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พร้อมดำเนินการอพยพทันทีและส่วนตัวนะครับอยากเห็นการอพยพอพยพชาวบ้านครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายและก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารในการสู้รบเพื่อให้กำชัยชนะอย่างเด็ดขาดให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ วันนี้เสียงระเบิดถี่ขึ้นไหมถ้าเทียบกับเมื่อวานอืม
โอ้ถี่ขึ้นค่ะ ถี่ขึ้นมาก เมื่อวานยังยังน้อยกว่า
อืม อืม
ค่ะ
อืม
วันนี้วันนี้ถี่มากเลย
อืมแล้วตรงนี้เราจะประเมินสถานการณ์ต่อยังไงครับ
ค่ะ เอ่อ ก็คาดว่าจะ แถวนี้ก็น่าจะปลอดภัยนะเพราะเรามีหลุมบังเกอร์หลายหลายหลายจุดอยู่ค่ะค่ะ
อืม อืมอืมอืม แต่ถ้าสมมติว่ามันเหมือนคราวที่แล้วจุดที่เคยบอกว่ามันมีมาตกสองจุดตรงนั้นถ้าลงตรงนั้นคืออพยพหมดเลยตรงนั้น
ใช่ค่ะอพยพหมดเลยแต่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 หมู่บ้านน้ำปืนกงก็อพยพเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม มองยังไงครับเที่ยวนี้อยากให้ทหารจัดการให้เบ็ดเสร็จไหม
อยากให้แบบให้จัดการแบบให้เสร็จไปเลยค่ะให้เสร็จกับรุ่นรุ่นนี้อะค่ะอย่าอย่าให้มีรุ่นหลังอย่าให้มีรุ่นต่อไปอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม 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 อืมไม่อยากเห็นชาวบ้านอพยพแล้ว
ไม่อยากเห็นเลยค่ะสงสาร
อืม อืมอืม
ค่ะ อะไรสงสารมาก
ตรงที่ผมยืนขณะนี้นะครับชาวบ้านบอกว่าท้องฟ้าด้านหลังนี้นะครับถ้าเกิดว่าเวลาดึกสงัดนะครับ จะสามารถนอกจากได้ยินเสียงแล้วครับจะเห็นแสงไฟที่เกิดจากลูกปืนใหญ่และจรวดอย่างชัดเจนซึ่งเมื่อคืนวานนี้นะครับชาวบ้านบอกว่ากว่าที่จะยุติในการยิงสู้รบนั้นก็ล่วงเข้าไป ยี่สิบสองนาฬิกาวันนี้ซึ่งเปิดแนวรบกันหนักกว่าเมื่อวานนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าช่วงค่ำสถานการณ์จะเป็นอย่างไรครับ